ทำไมต้องเอาเนื้อที่มันหนาถึง 2 นิ้วมาทำสเต็กอยู่บ่อยครั้งครับ ในช่องของเราต้องเรียกได้ว่าส่วนใหญ่คือ 80-90%ขึ้นไปจะเป็นเนื้อที่หนามากๆแบบนี้ บางคนก็บอกว่าเนื้อหนามันยุ่งยากมันต้องเอาไปอบก่อน หรือไม่ก็เอาไปซูวีถึงทำง่าย จริง ๆ วันนี้เราย่างไฟตรงๆเลยครับ มีแค่ถ่านกับตะแกรงย่างกรอบนี่ เอา crust ข้างนอกข้างในสุกกำลังดีแบบที่เราคาดหวัง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากชอบเนื้อ 2 นิ้วขึ้นไปครับ มันมีพื้นที่ความสุกสวยงามชมพูกำลังดีเยอะ ดูดิดูดิดูดิ แล้วพอชิ้นมันหนาแล้วก็ยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่เยอะแบบเนี้ยเวลากินแล้วมันแบบเหมือนถูกตีบวกในแง่ของความสะใจในแง่ของความพึงใจครับ เนื้อชิ้นนี้ได้มาจากร้านยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้อครับ เขาบอกว่ามาจากวัวที่ประกวดชนะได้แชมป์มาด้วย เขาไม่ได้จ้างให้มาเชียร์นะครับ ไม่ได้มีดีลอะไร แต่แบบเฮ้ยอร่อยจริง ยังมีเหลือไหมล่ะ secondary cut ก็ได้